ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันนะฮะรู้ถึงรสชาติของความอร่อยแบบชัดเจนครับ
อ่าทีนี้คุณจะได้รู้เลยนะฮะ
อ่า
ไม่กินถือว่าผิดเวลาไปไหนเราจะได้ไม่ผิดเวลาไปกิน
ว่า อ่าต้อง
ถูกต้อง ควรจะไปในที่ที่ไม่ผิดครับผมคราวนี้มาเรื่องจดหมายดีกว่าครับ
ใช่ ครับ
ครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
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 หนูชื่อน้องนิวนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ผม
หนูติดตามรายการครัวคุณต๋อยถึงแม้ว่าหนูจะไปเรียนแต่หนูก็มาดูย้อนหลังตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อดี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 
คุณอาคะ
ครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยหนูเห็นคุณอาวิดพื้นแล้วหน้ากระแทกลงมาที่พื้น
โอ้ย ตายตาย
ใช่ใช่มีวันนึงที่อาวิดพื้นแล้วกระแทกลงไป
เออเออกระแทกลงไป
โชว์ไงโชว์ปรบมืออะไรนั่นน่ะ
คุณอาเจ็บไหมคะ
เจ็บไหมครับ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เจ็บครับไม่มีไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเป็นการแสดงครับเป็น
ไม่เจ็บครับเพราะว่าคือ บอกน้องนิวว่าคุณอาเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายตลอด
ถูกต้องครับ
บอก ตลอด
นะครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เจ็บ
เจ็บไหมฮะ
เจ็บไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
เจ็บไหมฮะ
อ๋อไม่เจ็บไม่เจ็บ
ว่าคุณอามีกล้ามท้องหลายๆคน
อ๋อใช่ใช่
เออ
ไม่รู้
คุณอาเล่นเวทเล่นอะไรอย่างงี้ด้วย
เออ
จริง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 เนี่ย
เออเวลา
เจ็บไหม
เวลาคนออกกำลังกายเยอะๆส่วนมากจะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ
น่า
ไม่ครับ
เนี่ยเห็นไหม
อืมอืมเออ
เจ็บไหมครับ
เจ็บไหมครับ
เจ็บไหม
ไม่
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเจ็บเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิดพื้นไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้อะไรอะครับ
โอ้โห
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 โอ้
ยัง
โห
ยังเจ็บอยู่เลย
มีพักเลย
ยังว่าก้อนติดอยู่
อ่ะครับจริงๆแล้วขอเชิญด้านหน้าหน่อยฮะเชิญด้านหน้าหน่อย
โอ้ย วิด ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
โอ้โห
จริงๆแล้วหนูอยากจะบอกคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับ
โอ้
อ่า
ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยเห็นไหมเห็นข้างๆ
โห
อืมอืม
ไหมฮะ
เออ
หนูผอมลงไปเก้ากิโล
โอ
โอ้โห
้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้หนูจะมีพุงงี้
เออเออเออใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้หนูไม่มีแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยขมแมวเก่งจริง
ไม่ได้ข้าแมวอ่ะ
เกิดจากการออกกำลัง
ฮะ
ออกกำลังกายครับ
กายอ๋อ
เฮ้ย
เออ
กินอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม
อืม
นะครับลดคาร์โบไฮเดรตนิดนึงแล้วออกกำลังกายหนูนี่นะบอกได้เลยว่าหนูวิดพื้นวันละสองพัน
เฮ้ย
เยอะไป
สองพันครั้งอ่ะ
สองพันนะครับทหารยังวิดไม่ได้ไม่เท่าหนูเลยครับอา
เดี๋ยวก่อนวิดพื้นที่ถูกวิดยังไงก่อนอื่นเลย
วิดพื้นที่ถูกวิธีจะบอกให้อ่ะ
เออ
หนูนี่นะเตะบอลตีกอล์ฟตีแบด
อืม
อืม
ทำทุกอย่างกีฬา
อืม
ดูนะฮะ
อ่ะ
การวิดพื้นนี่นะครับผมหลายคนแบบว่า
ครับ อ่ะ
วิดวิดอย่างนี้วิดอย่างนี้
อ๋อ
มันมันไม่ได้
ไม่ได้ผิดผิดผิด
อ๋อ
ก การวิดพื้นที่ถูกต้องนะครับนี่นะฮะ
เออเออ เออ
ยังไงฮะเอามือยังไงเอามือยังไงครับอ๋อ
แขนออกมาดูนะฮะ ขา ขาตรงๆหรือบางคนไขว้ได้
โอ้
โอ้
เฮ้ย
คนไขว้ได้หลัง
แข็ง
เออ
ตรงนี้
แรงว่ะ
เฮ้ยแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
นะ เอาทีนี้หนูอยากจะให้กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆแขนหนู
ว่ากำลังกำลัง
อ๋อเห็นชัดๆเลย
หนูอยากให้ให้ให้คนทั้งประเทศได้เห็นมัสซาจหนู
มัสเซิลกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
อย่าประสาทประเส
หัวมากบัสสา
เออเออเอออุ้ยแต่ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะมากเลย
โอ้มัสสัน
เออ
ดูนะครับกล้องซูมมาฮะ
อ่ะไหนไหนไหนยังไงอ่ะกล้องกล้องกล้อง
เออเออโอ้โห
พร้อมนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
พร้อมนะ
อ่า
โอ้เป็นมัดมัดเลย
กล้องพร้อมไหม
อ่าพร้อมเดี๋ยว
พร้อมนะครับ
อ่าเห็นละ
อ่า
พร้อมนะ
ชัดๆละอ่า
นี่เห็นไหม
อ่า
ว้า
พร้อมนะ
เออเออ
อ่า
หนึ่งสอง
โอ้
โอ้โห
หนึ่งโอ้โห
อ๋ออย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ธรรมดาไม่ใช่วันนั้นที่ผมเนี่ยผมตบมือด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
ได้เปล่า
ตบได้ครับ
อ่า
ดูนะฮะ
อ่า อะไรไหม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยได้เฮ้ยได้ได้เฮ้ยใช่จริงด้วยเดี๋ยว
อ่ะต่อ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขอขอขออีกทีขออีกทีขออีกที
อ่ะไอ้ที่จ้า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 
ขออีกที ขออีกที จ้าจ้าหน่อยจ้าจ้า
ได้นะ
อ่ะอืด
เอ้ย สองสองทีได้ไหมสองทีสองที
บอกมือสองที
สองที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 
สองทีก็ได้อ่ะ
แรงอ่ะ
สองทีเออสองที
เออเออ เอออ่ะอืดเอาอืด
เออ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้สองทีได้
สามไหมสาม
สามได้
แฮตทริกไหม
บ้าน่ะสามทีได้ด้วยเหรอ
เอาเอาเอา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย โอ้ย
ก็โทษมือเดียวแล้วต่อเนื่องอย่างนี้เลยได้ไหมมือเดียว
ทำได้ไงอ่ะ เอ อ
มือเดียวเหรอบ้าน่ะ
มือเดียวธรรมดาไป
เหรอ
อะไร
เอาแบบว่าตบพื้นเออตบมือแล้วแบบมือลอยกลางอากาศไหม
บ้าทำไม่ได้หรอกบ้าเป็นยังไงไหนทำดิ
อ่ะเดี๋ยวดู
อันนี้ต้องเล่นมานานแล้วล่ะอ่ะเออ
ทำดิ ทำดิ อ๋อ อ๋อไหนไหนทีทีไม่คอยคอยทีคอยทีคอยที
อ่ะโอเค ดูได้ได้นะ
เออไหนไหนลอยเลยลอยลอย อ๋อ อ๋อแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
เยอะ
ปัดโธ
โธ่
ปัดโธ
ไปหลอกเขา
เราก็นึกว่า
ดูดิ
โถ่เอ้ย
พอยืนมาปั๊บ ยืนปั๊บ
นึกว่าแน่ยังไง
พอยืนปั๊บ
นี่ขอโทษขอโทษนะ
เออ
ขนาดไม่ใช่ขนาด ขนาดใช้เข่ายังขึ้นมายังเหนื่อย
ขนาดงอขามา
ไม่พอยืนปั๊บนะพุงหลามเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เขาถาม
อาจจะถามหนูอายเขา
มา
หนูออกกำลังกายบ่อยแล้วนะทุกวันนี้
เขาถามว่าง่ายจดหมายอ่ะ
น้องนิวเขาบอกว่า
ไปไหนกันวันน้องนิว
หนูจะไปจังหวัดอุทัย
อ๋อ
นอกจากน้ำยาที่อร่อยแล้วมีอะไรอร่อยอีกไหมคะ
โอเค
อย่าไม่เอา
อุทัยธานีเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่แบบว่าบอกตรงนะถ้าเกิดใครใครไปรักแม่น้ำเนี่ยรักความรู้สึกดีๆรักท้องนาท้องทุ่ง
ใช่
อ่ะ
ฮะครับ
ทำไม
เมียดมไหม
เดี๋ยวก่อนรอเดี๋ยวก่อนค่อยไปอุทัยแต่ถ้าเกิดไปอุทัยแล้วไม่ไปกินร้านนี้ถือว่า
ถือ
ถือว่าผิด
ผิด
จังหวัดอุทัยธานีนะครับสวนอาหารนกน้อยครับวิธีการเดินทางนะครับพอเข้าจังหวัดอุทัยธานีนะครับหาศาลากลางจังหวัดนะครับพอผ่านศาลากลางปั๊บผ่านสถานีตำรวจผ่านเรือนจำจะเจอป้ายร้านเป็นระยะระยะเลยนะครับซอยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือหาง่ายครับไม่หลงแน่นอนสวนอาหารนกน้อยนี่นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาแล้วกว่า สี่สิบแปด ปีนะฮะ รุ่นแรกเนี่ยคุณพ่อเป็นคนทำปัจจุบันเนี่ยส่งต่อมาให้ลูกนะฮะเมนูที่มาที่ร้านนี้นะฮะสวนอาหารนกน้อยและห้ามพลาดเลยนะฮะ ปลาแรดทอดกระเทียมครับซึ่งเป็นเมนูที่คุณพ่อเขาเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้วครับ รุ่นคุณพ่อเนี่ยปลาเขาจะทอดเป็นตัวเลยนะฮะแล้วก็มาบั้งครับพอมาถึงรุ่นลูกเนี่ยนะเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกในการทานมากขึ้นก็เลยแล่เป็นชิ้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 นให้ทานง่ายขึ้นครับขั้นตอนของเขานะฮะคุณผู้ชมครับ ขอดเกล็ดปลาแรดก่อนเลยนะฮะแล้วก็ล้างท้องปลาเนี่ยให้สะอาดเลยครับแล่เนื้อปลาออกจากโครงปลานะครับจะได้ทานง่ายขึ้นตั้งน้ำมันให้ร้อนครับทอดโครงปลานะครับให้มีสีเหลืองทองเลยต่อด้วยเนื้อปลาครับลงทอดให้สุกครับให้มีสีสวยน่าทานครับเจียวกระเทียมแยกไว้นะครับจากนั้นก็ไปทำน้ำจิ้มครับพอเสร็จปุ๊บก็นำโครงปลาขึ้นมาครับและวางบนจานให้เรียบร้อยเลยนะครับตามด้วยเนื้อปลาจัดวางให้สวยงามเลยครับโรยด้วยกระเทียมเจียวครับเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะฮะเคล็ดลับครับใช้ปลาแรดสดๆจากแม่น้ำสแกกรังเลยนะครับทอดปลาด้วยน้ำมันเยอะๆนะฮะแต่ไฟต้องแรงนะฮะคุณผู้ชมครับล้างปลาเนี่ยเอาเลือดออกให้หมดเลยครับปลาจะได้ไม่คาวเจียวกระเทียมเนี่ยต้องใช้ไฟแรงตลอดห้ามลดไฟโดยเด็ดขาดนะฮะไม่งั้นไม่งั้นกระเทียมเนี่ยจะอมน้ำมันครับ
อ๋อ
ปลาแรดทอดกระเทียมที่นี่นะฮะขายราคา สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยยี่สิบ ครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักปลาณวันนั้นนะฮะสวนอาหารนกน้อยจังหวัดอุทัยธานีครับเปิด สิบโมงปิด สามทุ่มครับนี่
แม่เด็ดครับ
นี่ คือสวนนกน้อย
นี่ปลาแรด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพื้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 นหน่อยเดียว
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไรเหรอ
แกจะละสังขารแล้ว
เดี๋ยวก่อนปลาแรดร้านนี้ไปไม่ทานไม่ได้อุ้ยแต่
อืม
ลักษณะการร่างกายขาดโปรตีน
หนูต้องการเอา
อืม
โปร
พลังงานด่วนครับผม
โปรตีนโปรตีนนี่มาแล้ว
อ้าวนี่ปลาแรดปลาแรดลองชิมดู
ต้องการพลังงานด่วน
นี่นะฮะ สวนอาหารนกน้อยจังหวัดอุทัยธานีครับ
ผมว่าชอบ อืม
ครับ
ไม่กินถือว่าผิดครับอันนี้
แล้วที่ผมชอบเขามากคืออะไรรู้ป่ะคุณอ๋อผมชอบน้ำจิ้มเขา
ครับ
โอ้โหเด็ด
ใช่
โอ้โหน้ำจิ้มเขาเด็ด
อู้แล้วปลากรอบนะ
นี่เห็นไหม
อืมอืม
โอ้โห
คือตัวโครงกระดูกเนี่ย
อืม
ครับ
ตัวกระดูกของปลาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะคุณผู้ชมขอโทษที
อืม
ครับ
อืม
เนี่ยเขาจะทอดลงไปทั้งโครงนี้เลยฮะ
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้น
แล้วตรงนี้ก็กินได้หมด
กินได้หมด
นี่กินได้หมดเลยนะครับ
อืม
นะฮะ
นี่แล้วดูเนื้อเนื้อปลาแรด
เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
รสชาติรสชาติ
รสชาติ
เอาเดียวๆก่อนนะปลาน้ำจืดเนี่ยผมไม่ค่อย
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มอ่าอ่า
อืม
ทาน
อ่าอ่า
อืม
แต่นี่ลองเดียวๆกันเลยนะยังไม่มีน้ำจิ้มมาช่วย
อืม
อื ม อร่อยมากอ๋อ
ไม่คาว ไม่คาว
อร่อยมาก
ทานได้ทั้งตัวจริงๆเนี่ยก้างมันจะกรอบมาก
ทีนี้มาโดน น้ำจิ้มเขา
อืม
อร่อยมาก โกโกจิ้มน้ำจิ้มยัง จิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
ต้องโดนข้าว
อือหือพอโดนข้าวไปเป็นเรื่องเลยสิเนี่ย
ทีนี้ยาวเลยครับ
ฮะ
อือหือ
เปิดเปิดสิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ
ข้าว ได้ ข้าวปั๊บเอาน้ำจิ้มปลามาโรยก่อน
อือหือ
อืมกรอบเนี่ย
อร่อยจริงๆครับ
แล้วต่อด้วยตัวปลาแบบเดียวๆ
อืม
อือหือ
อือหือ อือหือป้าโอ้โห
เพิ่งทานน้ำจิ้มจัดจับเปรี้ยว สดชื่นมาก
อร่อยมาก
ได้ใจมากอร่อยมากๆถ้าไปร้านนี้แล้วอย่าพลาดและเมื่อท่านมีร่างกายที่แข็งแรงมีโปรตีนที่ครบถ้วน <laughs> เหมาะสม ท่านท่านก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้
เอามา
ไหนโชว์ดิ
ติดอัพติดอัพ
พี่ดำพี่ดำพี่ดำครับ
นะยังไง
ไหนครับดูครับดูนะครับท่านผู้ชมการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากรับประทานอาหารแล้วเชิญครับ
นะ ครับ นะเออ
อึ๊บ อ่า
นะ
หนึ่ง สองท่านผู้ชมอย่าทำเยอะ
นะ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามาพื้นใหม่มาเดี๋ยวมา
และสำหรับที่ที่ถามและที่ห่วงมาจริงๆว่าวันนั้นน่ะผมเล่นหรืออะไรเนี่ยผมบอกผมผมผมเล่นนะครับ
อ่า อืม
จริงๆเนี่ย
อ่าฮะเนี่ย
เรื่องจ้อยครับ
อืม เออเออโอ้ เออ
เดี๋ยวพาอาไปแอดมิดก่อนช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับผม
ไปก่อนไปก่อน
ยำสาวกระท้อนครับ
โอ้โหกลิ่นน้ำยำเขาแบบว่าทะลุแป้งเข้ามาเลยครับ
รสชาติ อ่าฮะฮะ
เอาไปสิบคะแนนเต็ม
ผมว่า
รสดีมากเลยครับ
กินเผ็ดพริกขั่ว
อืม อร่อยมากๆ ครัวคุณต๋อย